ครับมื้อนี้เราสิมาทดลองการเสียบรากโมกและก็ชำแบบควบแน่นนะครับ อุปกรณ์เราก็มี กิ่งที่เราเตรียมไว้แล้วก็คัตเตอร์เชือกฟางแล้วก็ปุ๋ยมะพร้าวครับ ที่สำคัญคือรอบนี้ผมจะลองเสียบรากเบิ่งครับก็ไปหาขุดเอารากมันนะครับ นะครับ แล้วผมจะลอง เสียบ แล้วก็ปักชำไว้ว่ามันสิติดหรือบ่ติดนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองเฮ็ดกันเบิ่งเลยครับว่ามันสิเป็นจั่งใด อันดับแรกผมก็สิเอากิ่งนะครับ กิ่งที่เราเตรียมไว้ มาผ่า เดี๋ยวผมตัดกิ่งที่ผมบ่ต้องการออกก่อน นี่นะครับ อันใดผมบ่เอาผมจะตัดออกก่อน เดี๋ยวผมจะเริ่มผ่านะครับผมผ่าเป็นผมจะใส่เป็นสี่รากครับ บาง ที่อาจจะเงียบไปครับเพราะว่าเป็นคนเว้าบ่เก่งครับ อันนี้คือการทดลองนะครับว่ามันสิติดบ่ติด เดี๋ยวติดบ่ติดจั่งใดจั่งใดผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับว่ามัน สิเป็นจั่งใด ตามแนวที่ผมตั้งไว้คือว่า การเกษตรน่ะถ้าเราอยากรู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเราต้องลองเฮ็ดเบิ่งครับ มันสิติดบ่ติดสิผิดสิถูก สิผิดสิถูกเราก็ต้องลองเบิ่ง บ่ลองเราก็บ่รู้ดอกครับ นี่ครับผมสิ ผ่าไว้ครับ ผมสิเสียบไว้สี่ราก ขั้นตอนที่ถูกหรือผิดจั่งใดก็ นั่นแหละครับก็ลองเบิ่งครับนี่คือการทดลอง บ่ลองเราก็บ่รู้ดอก ครับผม ตามแล้วผมก็บ่ยังบ่เคยเสียบ กิ่งหรือ เสียบรากเบิ่งจักเที่ยหรอกครับว่ามันเป็นจั่งใดนี่แหละเที่ยแรกของผม นี่แหละครับเอาแบบบ่เคยเฮ็ดแล้วมาเฮ็ดนี่แหละครับมันจั่งรู้ ฟังเขาเว้ามาเสียบจั่งซั้นจั่งซี้มันก็สิ บ่คือเฮ็ดเองดอกครับถ้าเฮ็ดเองเราสิรู้เองนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใด เพราะหลักการเกษตรเนี่ยมันบ่มี ตายโตครับ มันแล้วแต่เรา ที่คิดดัดแปลง การเกษตรนี่สิบ่มี ขั้นตอนเป๊ะๆ บางครั้งเป๊ะโพดมันก็ บ่ได้ตามที่เราต้องการหรอกครับ นี่นะครับต้องลองเบิ่งครับ บ่บ่ลองก็บ่รู้ สิบปากว่าบ่ทาบ่เท่าตาเห็นคือเพิ่นว่าครับ เฮ็ดเองจั่งรู้ ผู้นั้นผู้นี้เว้ามาจั่งใดก็ต่างเพิ่นครับ ลองเบิ่งครับ นี่แหละรู้แท้มันสิเป็นจั่งใด นี่นะครับแล้วก็เตรียมรากไว้ เดี๋ยวมันบ่ทันงาม เอาให้งามจักหน่อย ปาดหน้าปาด อ่าลองเบิ่งนะครับว่าสิเป็นจั่งใด นี่ครับ การเกษตรคือเขาว่าล่ะครับบ่ลองมันก็บ่รู้ บ่แม่นว่าเขาเล่ามา เขาเล่ามาก็เล่ามาแนวใดบุบ่ลองเฮ็ดก็บ่รู้ดอกครับ นี่แหละ เดี๋ยวก็สิได้รู้ครับมันสิติดบ่ติด ถ้ามันติดก็ ก็ดีครับ ผมก็ใช้เชือกฟางนี่ครับมันประหยัดดี เขาเจ้ามัดของมาก็ตัดเอาครับ ดีกว่าถิ้ม เอาก็สิมามัดครับมัดให้แน่นๆเลยนะครับ กดให้แน่นๆเลยครับ บ่ลองก็บ่รู้ดอกถ้าชำแบบ ผมก็ลองเคยชำน้ำชำหยังมันโดนครับกว่าสิได้ออก กว่าสิออกราก ลางเที่ยออกแล้วก็บ่ ลางเที่ยก็ถิ้มครับมันบ่ติด อันนี้บ่เคยลองครับ นี่แหละเที่ยแรก แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ ลองชำไว้อยู่ สองสามต้นครับ เฮ็ดแบบนี้แหละ แต่ผมก็บ่ได้อัด คลิปวิดีโอไว้ นี่แหละเทียแรกครับลองเบิ่ง มันสิเป็นแนวใด บ่ลองก็บ่ฮู้คือเขาว่าเด้ครับ ครับนี่แหละ พอมัดแล้วมันจะได้สภาพนี้แหละครับ เดี๋ยวเราก็ลง ใส่ขุยมะพร้าวเลยครับ มัดแน่นๆเลยครับ ลองเบิ่งบัดนี้ สิติดหรือบ่ติดก็เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับคลิปต่อไปเด้อ อดใจรอครับ ถ้ามันติดก็ ดีครับ ครับแล้วแล้วผมก็จะเอาถุงมาครอบอีกเทียนึงครับ เดี๋ยวผมเอา ถ้วยมาลองครับ ถ้วยแก้ว นะครับ เห็นไหมครับ ถุงครอบอีกเทียนึงครับ แล้วก็เอาหนังยางรัดไว้ครับ ครับเสร็จแล้วก็สิได้ประมาณสภาพประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผลสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ